มึงที่ มึงอย่าเข้ามา อาจารย์มึงอย่าเข้ามาลูก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมช่องกิจเคทีนะ และวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปยังยอดเขานะเพื่อไปตามหา คนที่ เขาที่แล้วนะพี่ๆเขาเนี่ยเหมือนว่าจะ ยังไงอะ ที่เขาบอกเขาจะไป หางูเผือกยักษ์นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยวันนี้ก็เดินทางมาเนี่ยก็ทั้งวันนั้นยังไม่เจอเขานะพี่ๆตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักผมนะผมผูกเปบนต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วเพราะว่า ผม พักได้นานแล้วนะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาฝั่งแถบด้านบนต่ออีกรอบนึง ถ้าเจอเนี่ยถือว่าดีนะพี่ๆเพราะว่าจะไปดูด้วยว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการ จัดการงูเผือกยักษ์นะพี่ๆผมไม่ขอไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะก็จะไปสังเกตอย่างเดียวนะพี่ๆนะ โอเคผมเนี่ยจะไปละยังไงฝากพี่ที่เข้ามาชมเนี่ยฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับ งั้นเราเนี่ยรีบเดินทางกันไปดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยผมตามเสียง ตัดไม้มานะครับ ระหว่างผมเดินเนี่ยผมได้ยินเสียง มีคนตัดไม้นะ ไม่ไกลจากตรงนี้แหละ บอกเลยตอนนี้เนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะครับ ป่าตรงนี้เนี่ยเงียบมากเลยนะ ได้ยินแต่เสียงพวกนกอย่างเดียวเลย เงียบมากนะแถวนี้เนี่ย ได้ยินเสียงอีกแล้ว เสียงที่มาเนี่ย เสียงที่มาเนี่ยเป็นบางครั้งเลยนะ ใครอะครับ เจอแล้ว อาจารย์คนนี้แหละพี่พี่ แต่ว่าเหมือนไม่เจอลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้นะอันนี้เนี่ย มีแต่เจออาจารย์คนเดียวนะครับ เขากลับมาทางนี้
ไอ้ลูกศิษย์ชั่วเอ้ย
ผมก็มานั่งตั้งนานนะครับผมยังไม่เจอ ลูกศิษย์ของเขาเลย ไม่รู้นะว่าลูกศิษย์เขาจะหายไปไหนวันนี้เนี่ย ผมไม่เจอหน้าไม่เจอตาเลย เหมือนเขาเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่รู้จักนะว่าคืออะไร น่าจะเป็นพวกเกี่ยวของขลังอะไรเนี่ย
จานทำอะไรจาน มาเอ๊ะ อาจารย์ทำอะไรอะ ผมมา อาจารย์มาถมอะไรตรงนี้อ่ะ
กูมาตามหาลูกของกู มึงเห็นบ้างไหม
ลูกอาจารย์หายเหรอ
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ผมก็เพิ่งรู้หรอก ผมก็เพิ่งรู้ ว่าลูกของอาจารย์หาย แล้ว
มึงแน่ใจใช่ไหม ว่ามึงไม่รู้ว่าลูกกูหาย
ผมไม่รู้อาจารย์ ลูกอาจารย์หายตอนไหน อาจารย์รู้บ้างไหม
มันหายไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก่อนที่เองจะมาหาข้า เมื่อกี้เองไปไหนมา
ผมก็ไปหาอะไรกินอาจารย์ ผมก็ไปหาอะไรกินใน ตามหมู่บ้านอาจารย์ แล้วผมจะมาผมก็เจออาจารย์เลย แล้วลูกอาจารย์หายไปกี่วันแล้ว
กูจะหายเมื่อ
อาจารย์จำได้ไหม
ลูกของข้า หายไปตอนที่เองออกไปจากบ้าน
ผมออกจากบ้านก่อนไม่ใช่เหรออาจารย์ ผมออกมาก่อนก่อนที่ลูกของอาจารย์จะหาย
ตอนนั้นลูกของข้าอยู่กับเอง ตอนข้าไม่อยู่บ้าน กลับมาลูกข้าก็หาย
เอาลูกลูกอาจารย์ผมอ่ะ ผม ตอนแรกผมก็เล่นกับลูกอาจารย์หลังๆผมก็เอาลูกอาจารย์อ่ะเก็บไว้ในหมู่บ้านผมก็ไปหาอะไรกินที่หมู่บ้านเอง ไปหาของกิน อาจารย์หัวเราะอะไรหรือเปล่า
สิ่งที่เจ้าพูดมานั้นจริงใช่หรือเปล่า ฮะ
ใช่ที่อาจารย์ ผมไม่โกหกอาจารย์หรอกเรื่องนี้ผมพูดจริงตลอดผมไม่ชอบโกหก
แล้วถ้ามันแล้วแล้วถ้า กูรู้ว่า ใครเอาลูกกูไป มึงรู้ใช่ไหมว่ากูจะทำยังไง
ผมไม่รู้อาจารย์ อาจารย์รู้ใช่ไหม แล้วอาจารย์เจ้าเขาเหรอ ลูกอยู่ไหมหรือจะนั่งอยู่เนี้ย
กูไม่หาแล้ว แต่ว่าคนที่จะหา ต้องเป็นมึง
ผมหาอาจารย์ อาจารย์ผมหาไม่เจอหรอก ผมหายังไงผมก็ไม่เจอ อาจารย์คิดดีแล้วล่ะให้ผมหา อาจารย์ไม่คิดก่อนว่าอาจารย์จะให้
อะไรอยู่ของของข้า
ก็รู้อาจารย์หาย แล้วอาจารย์ไม่หา เหรอ ลูกลูกของอาจารย์เนาะ เดี๋ยว อาจารย์จะผมมาแป๊บนึง
มึงจะไปไหน
ผมไปตรงนู้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา อาจารย์รอแป๊บนึง รอเดี๋ยว
มึงเคารพกูอย่างนี้เหรอ
ผมรีบอาจารย์แป๊บนึงผมมา
ลูกศิษย์เขาไปไหนไม่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่กลับมา
เงียบ
มีอะไรวะ
เงียบปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงอยากเข้ามา
มึงที่จะพากูได้
กูทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้สิ่งเนี้ย
มึงอยากเข้ามา อาจารย์มึงอยากเข้ามาโลกของอาจารย์นั่นต้องเป็นของของผม อาจารย์ถอยไป
ลูกศิษย์มันหักหักหลังครูตัวเองนี่ว่ะ
อาจารย์ถอยไป อาจารย์ยังมา
มึงทรยศกูเหรอ
ก็ลูกอาจารย์ต้องเป็นของผม เดี๋ยวลูกอาจารย์น่ะผมดูเอง อาจารย์ไม่ต้องดูก็ได้เดี๋ยวผมดูเอง
มึงทรยศกูเหรอไอ้ลูก
อาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาดูลูกเลยผมดูอะเลยผมเอามา
มึงจะทำร้ายกูเหรอ
อาจารย์อย่าเข้ามา ผมขอร้อง ลูกอาจารย์เดี๋ยวผมขอดูได้เปล่า อาจารย์อย่าเข้ามา
มึงกล้าขู่กูเหรอ
อาจารย์ทำอะไรผมไม่ได้หรอก อาจารย์ อาจารย์ต้องแลกชีวิตกับลูกถ้าอาจารย์อยากได้ลูกอะ
มึงกล้าขู่กูเหรอ
อาจารย์อย่าเข้ามา
มึงกล้าขู่กูเหรอ
อาจารย์ต้องแลกชีวิตกับลูกของอาจารย์เอ้ลูกของอาจารย์แล้ว
นะ
อาจารย์อย่าเข้ามา
อันนี้มันหักหลังอาจารย์ตัวเองเลยเนี่ย
กูรู้ตั้งนานแล้วว่า มึงเป็นคนแอบลูกกู
ผมก็รู้เหมือนกัน อาจารย์ถอยไป อาจารย์ต้องแลกชีวิตกับลูกของอาจารย์ ถึงผมจะลุกคืนลูกอาจารย์ก็เอาชีวิตของอาจารย์มามาให้ผม
มึงกล้าต่อรองกับกูเหรอ
อาจารย์คิดเอาเอง ผมให้หนึ่งอาทิตย์ จะเอายังไง อาจารย์ไปคิดลองดูก่อน
กล้าต่อรองกับกูเหรอ ไอ้ลูกนี่ มึงจะกล้าต่อรองกับกูเหรอ
อาจารย์แยกเข้ามา อาจารย์จะเอายังไง อาจารย์คิดเอาดีๆคิดดีๆก่อน อาจารย์ต้องแลกชีวิตกับลูกอาจารย์ อาจารย์ไปคิดเอาเอง ผมให้หนึ่งอาทิตย์ โอเคไหม
ลองกับกูเหรอ พูดอะไร
อาจารย์ ผมให้อาจารย์ไปคิดเอาเอง เอาอาจารย์นะไปแลกชีวิตกับลูกอาจารย์ อาจารย์จะเอายังไงผมให้อาจารย์ไปคิดเอาเองภายในอาทิตย์นี้ แล้ว ค่อยไปเจอกันไหม
มึงกล้าทำกับกูแบบนี้เหรอ ฮะ มึงกล้าทำกับกูแบบนี้เหรอ
ผมต้องทำอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของผม
กูเลี้ยงมึงมากูสอนมึงมามึงทำแบบนี้เหรอ
อาจารย์ถอยไป
ฮะ
อาจารย์ถอยไป อาจารย์ถอยไปเดี๋ยวนี้ ถอยไป อาจารย์อย่าเข้ามา ถอยไป ผมให้อาจารย์ไปคิดเอาเอง ภายหนึ่งอาทิตย์ผมก็บอกอยู่ เดี๋ยวลูกอาจารย์เดี๋ยวผมจะดูก่อน ผมจะให้อาจารย์ไปคิดเอาเอง แลกตัวของอาจารย์หรือจะเอาเด็กคนนี้ มานี่
ปล่อยลูกกูมา
ขึ้น
ลูกกูมา
อาจารย์ถอยไป ถอยไป ถอยไป อาจารย์กลับไปก่อนไป
เฮีย ข้างหลังกู
อาจารย์ถอยไปก่อน
มึงรอดูรอกูเรียกมึงแน่
ขอไม่ส่งเสียงนะครับ
อาจารย์อย่าเข้ามา มานี่ อย่าเข้ามาอาจารย์ผมให้อาจารย์ไปคิดเอาเองภายในอาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ อาจารย์คิดยังไง อาจารย์ยังไงฮะ
เราจะคุยให้ไป
อาจารย์จะทำเพื่ออะไร อาจารย์ไม่ต้องทำหรอก มันไม่ใช่หน้าที่ของอาจารย์ที่ต้องทำแบบนี้
มึงจะไปก็ไป
ผมให้อาจารย์คิดอย่างนั้นก่อนนะ เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่
ภายในคืนนี้มึงต้องตาย
คิดเอาเองนะอาจารย์ มันไม่ตายง่ายหรอกอาจารย์ ผมให้อาจารย์คิดแบบนั้นก่อนนะ ลูกอาจารย์นะผมจะดูก่อน เพื่อถ้าอยากได้ก็เอาชีวิตของอาจารย์มาแลกตัว อาจารย์ได้ยินใช่ไหม ผมพูดแบบนี้เพื่อจะเอาชีวิตของอาจารย์นั่นแหละ เพราะจริงๆผมก็ไม่อยากได้ลูกอาจารย์หรอก
มึงไม่ต้องพูดมากมึงไปเลยนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวมึงได้รู้เหมือนกัน
ผมก็อยากได้ชีวิตของอาจารย์มาเป็น ของผม ผมจะไปแล้ว ผมให้อาจารย์หนึ่งอาทิตย์คิดเอาเอง ผมไปแล้ว
ไอ้ลูกศิษย์เหี้ย กล้าลองดีกับกู คืนนี้มึงตายแน่ ข้าไปฆ่ามัน จะไม่ฆ่ามึงด้วยมือกูเอง แต่คืนนี้ มึงโดน พยศกูฆ่าแน่ แล้วได้รู้กันว่า มึงลองผิดคนแล้ว ไอ้ลูกศิษย์ทรยศ
เหมือนว่าเขาเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เป็นการหักหลังของ อาจารย์กับลูกศิษย์นะครับพี่ๆ ผมว่าลูกศิษย์เขาทำแบบนี้เนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน อย่างเช่นถ้าการ อยากได้ชีวิตอาจารย์เนี่ยน่าจะต้องอยากได้วิชาด้วย ถ้าเกิดว่า มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะพี่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ได้เสียไปเนี่ย ทุกวิชาเนี่ย มันจะสามารถ ยึดได้นะพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปที่อื่นก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พอทั้งอาจารย์กับลูกศิษย์สองคนเนี่ย จะเกิดปัญหากันนะครับ